ภายในสิบปีข้างหน้า ประเทศไทยจะไม่มี กำลังพลที่จะมาเป็นทหารรบให้ท่าน ไม่ใช่ว่าใครสั่งให้เราทำ แต่เป็นการทำด้วยจิตสำนึกของความเป็นคนไทยนะครับ แต่ความปลอดภัยความมั่นคงภายในประเทศอ่ะเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนในประเทศต้องช่วยกันทำ ทหารก็ทำดีแล้ว รัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอถอยหลังนิดนึงนะคะถอยนิดขอขอโทษนะคะถอยนิด ขออนุญาตถอยหลังนิด ขอบคุณค่ะ ค่ะหนึ่งสอง สาม โอ้โหติดเก้าอี้ชัด โอเค
นะครับ
หนึ่งสองสาม
ท่านมนตรีท่านนทีมนตรีวัฒน์ที่เคารพอย่างสูงครับ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และให้ประชาชนเกิดความสำนึกขบวนรถแห่จำนวน สิบเก้า คัน โดยทำพิธีตัดริบบิ้นปล่อยรถขบวนแห่เงินพระราช
สองสาม
เอามาตัดปสมาตัดด้วยกัน โอเค เดี๋ยวรถรถวิ่ง รถวิ่งทางนี้ใช่ไหมเราต้องอยู่นี้
ให้ชื่นฉ่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยมีความการุณ ล้ำค่า แก้ปัญหา ด้วยความเมตตา ฟ้าเป็นทาง เพื่อของถิ่นไทย ให้รู้รักษา
ครับและสำหรับขบวนที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นขบวน
ขบวนเรา
ดูสิว่ากิจกรรมไหนที่ไม่เป็นไม่เป็นประโยชน์ก็อย่าให้ทำ ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ วัดให้ธรรมะเข้าไป แน่นอนนะครับ กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ เอาคนดีๆมามานั่งคุยกัน โบกไปแล้วแม่งได้ไงวะแม่งเป็นโคนเลยอ่ะ
ตาเลย
ใช่ไหมปีที่แล้วฉันไม่อยู่
ครับไม่ได้ยังไม่มาเลย
บอกเฮ้ยไม่ได้นะต้องล้างก่อนเอาแต่รักที่ติดแล้ว
สะอาดสะอาดของเลย
ระวังนะครับ
ครับผม
รถสวยมากเยี่ยมเลย โอ้ยืนเลยเหรอ